สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยข่าววันนี้ครับจะเป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ในแนวหน้า โดยมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอยู่ 2 จุดครับ โดยวันนี้นะครับยังไม่มีการรายงานความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมที่เมืองบักมุตครับ แต่ที่มีความเคลื่อนไหวเนี่ยมันอยู่ทางเหนือของเมืองบักมุตก็คือตรงนี้ครับ หมู่บ้านโอลิโคโวซึ่งเมื่อวานนะครับแอดมินเคยได้รายงานไปแล้วว่ามันมีความเคลื่อนไหวของทางยูเครนเกิดขึ้นอยู่ 2 จุด จุดแรกครับบริเวณหน้าหมู่บ้าน โอริโคโวและจุดที่2เนี่ยเกิดขึ้นใกล้กับถนน E40 ครับโดยมีการรายงานนะครับว่าทางยูเครนเนี่ยสามารถลุกคืบบริเวณทางเหนือของหมู่บ้านโอริโคโว ก็เป็นการรุกของกองพลที่ 3 ของทางยูเครน ดูเหมือนว่าเป้าหมายต่อไปนะครับก็คือการควบคุมแล้วก็ผลักดันทหารรัสเซียให้ออกจากถนน E40 ทีนี้ครับมันก็มีเหตุความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคคาคีฟซึ่งพื้นที่ในคาคีฟนะครับปัจจุบันเนี่ย ทางรัสเซียยังสามารถครอบครองในคาคีฟได้ ส่วนหนึ่งครับหากเราจำกันได้ก่อนหน้านี้ทางยูเครนได้มีการตีโต้กลับ ในช่วงนั้นนะครับทางยูเครนเนี่ยสามารถผลักดันกองกำลังของทางรัสเซียถอยร่นได้ไกลมากครับยกเว้นตรงจุดนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมจุดนี้เนี่ยทางยูเครนถึงยังไม่สามารถผลักดันทหารรัสเซียให้ออกจากคาคีฟโดยสมบูรณ์ครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะครับตรงแถบนี้ครับเป็นภูเขาและมีแม่น้ำครับไหลผ่านเป็นปราการธรรมชาติซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางรัสเซียเป็นฝั่งตั้งรับนะครับทำให้ทางยูเครนเนี่ยค่อนข้างลุกได้ยาก และวันนี้ครับก็มีการรายงานความเคลื่อนไหวนะครับทางรัสเซียได้มีการลุกจากเมืองริแมนเข้ามายึดพื้นที่เพิ่มเติมครับตรงจุดที่เป็นสีเหลืองซึ่งจริงๆจุดตรงนี้นะครับทางยูเครนเนี่ยพยายามเข้าตีหลายครั้งแล้วแต่ไม่สามารถรักษาพื้นที่ไว้ได้และทางรัสเซียเนี่ยก็ทำการเข้ายึดพื้นที่นี้ทำให้ปัจจุบันนะครับแนวรบบริเวณนี้มีแม่น้ำออสคิวครับ เป็นตัวกั้น แนวปะทะให้กับทั้งยูเครนและก็รัสเซียถึงจะบอกว่าทางรัสเซียเนี่ยสามารถยึดพื้นที่สีเหลืองนี้ได้แอดมินเนี่ยก็มองว่าทางรัสเซียน่าจะไม่ลุกเพิ่มบริเวณนี้ครับน่าจะมีการใช้แม่น้ำออสคิวนะครับเป็นปราการธรรมชาติ ในการยับยั้งการรุกคืบของทางยูเครน ซึ่งมันเนี่ยจะเป็นเรื่องยากนะครับหากทางยูเครนนั้นจะเข้ามายึดคืน สถานการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีประมาณ 2 จุดใหญ่ๆ ที่มีการรุกยึดพื้นที่ หากหลังจากที่แอดมินอัดคลิปไป แล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติม แอดมินจะทำลงในคลิปต่อไป นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ